กำลังอัดอยู่กำลังอัดอยู่
คิด ลองบวกเลขได้นั้นอ่ะ ผมมาดูคลิปนี่บวกเลขหลุดเลย
มันต้องรอ 2 นาทีอีกเขาอัด2
กดชื่อมัน
นาที
กดกิวมันกดชื่อมัน
โอ้ skill รัวๆก็ไม่ว่านะเออพอสู้ได้นี่แม่งตีไม่เข้าเลยหลุมดิโอมหลุมดิเสื้อหลุมดิโชว์หน่อยว่าแม่งไม่ตกหลุม
<laughs>
<laughs> โหดสัส โอ้ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น มา2 นาทีมายังนะเอานานๆเอานานๆเลย
แม่งมัวแต่ดูคลิปหลุดเลย พอถ่ายเสร็จก็ นะ
เอาบวกเลขอีกชิบหาย โอ้ my god เรื่องละม่อมได้เผื่อยิงเข้า เรื่องละม่อมยังเอาไม่อยู่ มันก็วิ่งบอลอยู่งั้นเลยนะแล้วมันไปกินข้าวแล้วมั้งเนี่ย วิ่งบอลทิ้งไอ้ซาดไม่ได้ห้องบอลนี่มันวอ จังแท้ๆคนเรา ดีเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป เอาคลิปนี้มั่ง มันพระเจ้าสมชื่อเลยว่ะเฮ้ย
<laughs> พระเจ้าตอนใกล้ตายไง ตอนแรกยังไม่พระเจ้าพอจะตายปุ๊บพระเจ้าเลย
เออตอนแรกก็มันก็ฆ่าได้อยู่นะ อยู่ดีแม่งเปิดโปรทั้งนั้น
อย่างนี้แบบก็ดูเหมือนว่ามันแหลกมันออกอ่ะต้องถ่ายตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตอนแรกอ่ะ
โอ้แหลกถ้าแหลกมันหลุดแล้ว
มันวิ่งตีอ่ะ
ถ้าแหลกมันหลุดนานแล้ว
แต่
นี่ตั้งหลายนาที
ต้องถ่ายตอนแรกอะน่าเชื่อกว่านี้อีกแต่มันเปิดตีไม่โดนมันอะมันวิ่งตีเราเลย
อืม แต่นี่ก็คือมันก็ใช่แล้วล่ะถ้าแหลกแม่งหลุดแล้วมันไม่อยู่ถึง2 นาทีหรอก
เน็ตก็ไม่เขียว เอ้ยเน็ตก็ไม่แดง
โอ้โหเน็ตเขียว นี่เน็ตแดงนี่โอมนี่โอมเลยเน็ตแดง
<laughs>
พอออกแล้วไม่ไหว เสียเวลาทำมาหาแดก